สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ค่ะ วันนี้อ่าก็จะเป็นวันนี้จะไม่มีอะไรขอโทษนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ วันนี้จะไม่มีอะไรมาแกะให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราจะมาตามติดชีวิตอ่า ชีวิตแท็กกี้หนึ่งวัน ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม อ่าสามสามจะครึ่งแล้วนะคะ พอดีว่าวันนี้เนื่องจากว่า แท็กมีอ่าเข้าคอร์สคือต้องไปเข้าคอร์สคอร์สหนึ่งเขาเรียกว่า เป็น first aid เนาะก็เกี่ยวกับการช่วยชีวิตการปฐมพยาบาลเอาพูดง่ายๆว่าเป็นการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะคอร์สนี้อ่าตัวตัวสถานที่ที่จะไปเรียนนะคะมันจะอยู่ในตัวเมืองเนาะก็ ตอนนี้แตกขับตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟ เพราะว่าจริงๆจากบ้านแตกอะค่ะ จากบ้านแตกไปในเมืองน่ะมันแค่หนึ่งสถานีเองประมาณสักห้านาทีหรือสามนาทีก็ถึงแล้ว แต่ทีนี้ขี้เกียจขี้เกียจไงเพราะว่าเนื่องจากวันนี้ การเรียนค่อนข้างยาวนานนะคะ ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะยาวมากตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะคะ เริ่มเรียนก็คือต้องไป standby ก่อนประมาณสักบ่ายสามสี่สิบบ่ายสามสี่สิบห้าก็คือต้องไป standby แล้ว แล้วก็เริ่มเรียนตั้งแต่สี่โมงจนถึงสี่ทุ่ม ยาวมาก ไม่อยากจะคิด คือก่อนหน้านี้ก็คือจะเล่าให้ฟังก่อนว่า คือก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนจะเรียน first ไอ first aid ตัวเนี้ย ก็คือจะจะต้องจะต้องมีการทำข้อสอบก่อนหนึ่งร้อยข้อ เราจะต้องทำจนกว่าเราจะผ่านนึกออกปะก็พูดง่ายๆว่า แต่ข้อสอบเนี้ยถามว่ายากไหมเอาจริงๆค่ะ first time ที่ที่ลอง test ดูค่ะ ลองลองทำดูอะถามว่ายากไหม เอาจริงๆอะสำหรับเราเราว่า ยากนะ เพราะว่าคำศัพท์อย่างเงี้ยมันเป็นคำศัพท์แบบ แบบวิชาการนึกออกปะก็ค่อนค่อนข้างจะยากสำหรับเรานิดนึง แต่ว่า finally น่ะ เราก็พยายามทำจนจนมันผ่านน่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะให้เราจำให้ได้นึกออกไหมคะเขาจะให้เราทำจนกว่าเราจะจำได้ว่า เฮ้ยมันจะต้องเป็น step ไหน เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบถ้ามีสารเคมีเข้าตาจะต้องทำอย่างไรเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยปฐมพยาบาลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินเบอร์อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้องรู้เบื้องต้น ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแต่กำลังธุระเยอะมากวันนี้ แล้วเป็นวันที่วุ่นวายมากวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ก็ พอดีลงคอร์สไว้วันนี้ จริง ๆ มันมีช่วงเช้าด้วย แต่ว่าตักเลือกเป็นช่วงบ่ายดีกว่า เพราะว่า อ่าเราเป็นเราไม่ใช่ morning person <laughs> เราเป็น <laughs> เราเป็น night person เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเรียนบ่ายดีกว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ตักไม่แน่ใจนะว่าในห้องเรียนเขาจะให้ถ่ายทำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ก็เป็น เป็น foreigner ทั้งหมดในคลาสเรียนวันนี้ที่เราจะไปนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีเยอะหรือเปล่าแต่น่าจะเยอะนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคือเบื้องต้นนะคะที่นี่ค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของ ของเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ มันมีหลายอย่างเนาะงานหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับกับการช่วยชีวิตพวกเนี้ย ก็เลยมันเกี่ยวข้องกับงานที่แต๊กทำด้วยแต๊กเลยต้อง อ่าต้องต้อง ต้องต้องเรียนเนาะเพราะว่าคอร์สเนี้ยค่ะ take หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักสองปี หลังจากนั้นเราต้องมามามาเข้าคอร์สอีกทีหนึ่งก็คือหลังจากจบคอร์สปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเป็น certificate มาว่าเราเนี่ย success ในตัวคอร์สตัวเนี้ย เนาะก็เราสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้เนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้แต๊กถึงในเมืองแล้วเดี๋ยวขอขออนุญาตไปจอดรถที่บ้านเพื่อนก่อน วุ่นวายมากวันนี้ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันถึงแล้วนะคะ กำลังรอคิวอยู่ จะจ่ายบัตรเครดิต คือถามว่าจ่ายออนไลน์ได้ไหม ก็จ่ายออนไลน์ได้ค่ะ แต่ว่า หงุดหงิดอะนึกออกปะเพราะบางทีมันก็แล้วแต่เวลา แต่ถ้ามาจ่ายที่เคาน์เตอร์แบบเนี้ย ยอดเงินมันจะเข้า straight away เลย โอ้ยเหนื่อย ขออนุญาตจ่ายบัตรก่อนนะคะ ก็ก่อนเข้าเรียนนะคะ ดิฉันก็จะมีให้ um may I have uh green tea frappe with chocolate chip whipping? Yep. And whipping cream on top, please.
And whipped cream on top?
Yep.
Course.
Um I have the barcode.
Can I just get you to scan that again, sorry? And was that a grande or a venti, doll?
Pardon?
Was that a grande or a venti?
Uh, green tea, green tea, uh,
Yeah, like what
uh, last one.
Large one?
Yes.
That one?
Yes, please.
Perfect. Just comes to eight eighty, honey.
Yep. Card, please. Yep. All good?
Yeah, perfect. I'll be ready
Thank you. ก็ก่อนที่ดิฉันจะทำอะไร <laughs> สิ่งที่ดิฉันจะขัดไม่ได้ก็คือ คนอื่นติดกาแฟใช่ปะแต่ว่าดิฉันไม่ได้ติดกาแฟค่ะ ดิฉันติดชาเขียวปั่น จะต้องกินทุกวัน เอะอะเอะอะมาไม่ไม่ค่ำคืนดึกดื่นก็น้ำลายเหนียว ฉันก็อยากกินแบบ green tea frappe ทันที ฉันก็ วิ่งออกมาหา green tea frappe ชอบชอบมาก ก็ มาเติมพลังก่อนก็ ไม่รู้ที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่ตอนนี้ที่ออสเตรเลียค่ะ มันก็จะมีแบบว่า member แบบเนี้ย ถ้าซื้อครบ เก้าแก้ว จะได้รับฟรีหนึ่งแก้ว ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นที่ออสเตรเลียเนาะก็คือซื้อซื้อเครื่องดื่มอะค่ะ แล้วก็จะฟรีอ่าซื้อเครื่องดื่มเก้า เก้าครั้งเนาะแล้วก็จะฟรีหนึ่งแก้ว เราสามารถเลือกที่แพงที่สุดก็ได้เนาะ ก็ เดี๋ยวรอก่อน เหนื่อยมาก วิ่งแบบไม่คิดชีวิตนี่ใส่ชุดวอร์มมาเพราะว่าคิดว่าในห้องเรียนน่าจะหนาวเพราะว่ามันมีเป็นห้องเรียนแบบ เชิงปฏิบัติการนะคะ ก็คือเป็นแบบไม่เป็นทฤษฎีด้วยแล้วก็เป็นแบบปฏิบัติด้วย ก็คิดว่าน่าจะต้องหนาวก็เลยต้องแบบ อยาก ตักได้แล้วนะคะของตัก เกลียดตรงที่ว่าที่เนี่ยค่ะเขาไม่มีหลอด เขาไม่มีหลอดอ่าหลอดพลาสติกแล้วนะ ที่ออสเตรเลียเขาจะให้เป็นใช้เป็น หลอดอันนั้นอย่างเดียว หลอดกระดาษซึ่งหงุดหงิดมาก เดี๋ยวขอ พกไปอีกสองอัน แป๊บนึงนะคะ ได้แล้ว Kiss me darling kiss me do you have the the cover man yes thank you so much ตักได้แล้วนะคะ Green tea frappe แล้วก็ช็อกชิป กินให้มันติดฟันไปเลยจ้า ก่อนเข้าเรียนแล้วก็ยิ้มหวานๆให้คุณครู ดิฉันเป็นคนฟัน <laughs> ดิฉันเป็นคนฟัน <laughs> ฟันสวย ไม่ได้เรียงนะเหลือง ก็เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เดินไปเข้าห้องเรียนก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นช่วงเย็น เป็นช่วงไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นช่วงเย็นสิ เพราะว่านี่มันก็จะสี่โมงแล้วเนาะ บรรยากาศมันก็จะประมาณเนี้ย ให้ดู คนค่อนข้างจะพลุกพล่านนะ หลายคนอาจจะงง อีนี่ใส่ชุดวอร์มแต่ว่าแน่นมาก หน้าแน่นมาก ก็เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนค่ะ ตอนนี้เรามา เราหาห้องอยู่นะ น่าจะเป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ไหมคะ ตอนนี้เราหาห้องอยู่นะ แฟชั่นทัวร์นี่ก็จะเป็นแบบห้องเรียนแบบเยอะๆนะ ประเด็นคือเราก็คือต้องเนี่ยเห็นไหม เราต้องเพิ่มพูน knowledge ของเราตลอดเวลา เดี๋ยวขออนุญาตนะ คุณครูมาแล้ว ในบรรยากาศในห้อง ดิฉันขออนุญาต
Hello. Come on over, ladies.
Hi
Just got to check um, I D, thanks.
อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะในห้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ อุปกรณ์เด็กน้อย นี่ นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปั๊มหายใจเครื่องช่วยชีวิตเบื้องต้น เดี๋ยวขออนุญาตเรียนก่อนนะคะ เจอกัน สี่ทุ่ม
You're away. All right, young lady. Yep, so good depth there. Perfect. Very good. All right. I'll take over chest. You can run that. Breathing should be good. All right. Push that pretty hard. All right. That should be good for you. Hang on, girls. Slow down. Ooh, slow down. All right. You start pushing on this chest for me.
Apply pads to patient's bare chest.
Remove pads from package and apply to patient's bare chest.
All right, I'll take chest. You can run the rest of that. All right, so the pads are on. Yeah, good. Plug that one in. Hang on. All right. Just turn it on.
Apply pads to patient's bare chest.
Hang on. Hang on.
Plug in pads connector. Apply pads to patient's bare chest. Do not touch the patient. Analyzing heart rhythm.
Takes about six seconds to light up.
Apply pads to patient's bare chest. Analyzing heart rhythm.
Stay clear of the patient.
Hang on. Hang on. It's not doing anything yet.
Charging. Apply pads to patient's bare chest. Stay clear of the patient.
Ah, I see. All right, so turn him off. All right, turn him back off, yeah.
Deliver shock now.
Take that plug out.
Press the orange button.
Yep, all right. So push that green button. Hang on, no, no.
It is safe to touch the patient.
Green button. All right, it'll say, uh-uh, uh-uh.
อ่าโอเค
Pads first.
Remove pads from package and apply to patient's bare chest.
Perfect, you've done that. All right, now plug him in.
Do not touch the patient.
Ah, now we're good.
Analyzing heart rhythm.
Once you get a shock in, that's enough, girl. Normally you would keep going, yeah?
Do not touch the patient.
I'm not trying to kill you, though.
Analyzing heart rhythm.
All right, here we go.
Shock advised. Charging.
Yeah, I suppose that's all right. All right.
Stay clear of the patient.
<laughs> I'll do that. You can run the, the green one. Green is good. I'll push pretty hard with those hands.
Deliver shock now.
They're
Press the orange button
I don't get it out. You got it. All right, young lady, away we go.
now. Remove pads from package and apply to patient's bare chest.
Okay, all right, I'll take chest. You can do that.
Deliver shock now.
Green is good.
Press the orange button
All right, young fella, get some good depth, eh?
now. Do not shock delivered. It is safe to touch the patient.
Okay, all right, on your chest, you run that.
Do not start C P R.
Green is good, yeah?
Analyzing heart rhythm.
Press the green button first. Pads first.
Shock advised. Charging. Stay clear of the patient.
Excellent. I'll do that, mate.
Deliver shock now.
You can run defib. All right, young lady.
Shock delivered. It is safe to touch the patient.
Perfect. I'll take chest. You can run defib.
Start C P R.
Green is good.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราเพิ่งเลิกเรียนนะคะ <laughs> ดูดิ มืดแล้ว เรากำลังจะออกไปหาข้าวทาน My friend กำลังออเดอร์ เดี๋ยวเราจะขับรถออกไปทานนอกเมืองกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปทานที่ไหนวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอารถก่อนที่บ้านเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหาร หิว ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะวันนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะว่าจะเป็นแบบจะเป็นอาหารอะไรเนาะ คงเป็นอาหารไทยแหละ แต่ว่าอยากกินอะไรแซ่บๆ โอเคปะ โอเค เป็นไง สั่งแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ขออนุญาตวิ่งข้ามถนนก่อนนะ วิ่งข้ามถนนกัน ไปกินข้าว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ See you สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เจ๊วัน
ถึงแล้วนะคะ
เจ๊วันจะดูข้อสอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจ๊วันมา costume อ่าอะไรนะ
เป็นธีมอะไรคะ เป็นธีม
ทีมทีมนักเรียนค่ะคอสคอซองค่ะ
เป็นธีมนักเรียน วันนี้มีงานที่ร้าน
มีที่ร้านค่ะ welcome คุณแจ็คนะคะ เชิญนะคะใส่เลสตัว
เชิญเชิญค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวสั่งอาหารก่อนเนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตักจะให้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าวันนี้ตักสั่งอะไร วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอ่าชื่อ อ่า ร้าน ร้าน พี่วัน Spicy M Thai นะคะ อยู่แถวอยู่ร้านอยู่แถวไหนคะ
แพดดิงตันค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนคะ
แพดดิงตันค่ะ
ใครที่มาบริสเบนนะคะ ก็แวะมา
ต้องแวะมานะคะ หรือไม่งั้นก็โทรหาคุณแต๊กได้นะคะ เจ้าแม่ใครไม่รู้
inbox มานะคะ inbox มา
ใครไม่รู้ว่าจะกินอะไรที่ไหนนางรู้ทุกที่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสั่งอาหารก่อนเนาะ
ต้องให้เครดิตนางเยอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวแจ็คจะให้
ติดแกป้าวันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ได้อยู่ในอ่า channel ของคุณแต๊กนะคะ คุณแต๊กพากินพาเที่ยวพา spending นะคะ ต้องใคร
อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ใครไม่รวยอยู่เข้าเอ่อใครไม่รวยนี่ดู channel นางไม่ได้นะคะ เพราะว่า
โอ้โหแต่เขาพูดจ้ะ
น้ำลายหกค่ะนอนกัดหมอน
<laughs>
อยากมีมั่ง อันนี้นะคะจะเป็นหอยนางรมนะคะ
จากไหนคะหอย
สุดค่ะจากโกโก้เหมือนกันค่ะนี่แหละค่ะใกล้ๆง่าย ๆ หากินง่าย ๆ อยู่ติดกับทะเลนะคะ
วิธีกินค่ะวิธีกินค่ะ
นี่ค่ะวิธีกินนะคะ ก็กินแบบเหมือนบ้านเรากินนะคะ มือล้างแล้วนะคะพาสเจอไรเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ เจ๊วันทำให้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีหอมเจียว หอมเจียวเราเจียวเองนะคะ อ่าที่อเมริกานะคะ ร้านของคุณเจนี่เห็นลูกเขาบอกว่าเจียวแม้กระทั่งใส่ผงชูรสแต่นี่ไม่ใส่นะ
อืม
มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็chili jam เราไม่มีกระถินนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครไปปีนให้อะค่ะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะ
อ่า เรียบร้อยค่ะ อันนี้เมนูนี้นะคะ
นานนะคะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
ข้าวผัดปูในตำนาน
ตำนานไหนคะ
ตำนานคุณย่าค่ะ
<laughs>
ก็จำจำมานะคะ คุณย่าก็คือทำอร่อยแต่อีฉันทำอร่อยกว่านะคะ
อืม
ก็มีพริกน้ำปลาให้ แล้วก็เนี่ยค่ะ เนื้อปูล้วนๆก้อนใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกคนเดินทางมาจากทั่วสารทิศของควีนสแลนด์นะคะ เพื่อมากินข้าวผัดปูนะคะ
ของเจ๊วัน
ที่ Spicy ยำไทยค่ะ ไม่ใช่ของเจ๊วันค่ะเจ๊วันไม่ได้ทำ
<laughs> พูดเสียงเบา พูดเสียงเบามาก พูดเสียงเบามาก
ได้ค่ะ
แล้วสั่งอะไรอีกนะคะ
เจ๊วัน
เหลืออะไรนะคะ
เจ๊วันยินดีต้อนรับแค่นี้ค่ะ จะสั่งเลยไหมคะเดี๋ยวเจ๊วันทำ
อ่ามีแค่นี้นะ รบกวนขอโค้กค่ะเจ๊วันโค้กหนึ่ง
ได้ค่ะ
สอง
สาม
สามค่ะ
เล่นตัว เดี๋ยวไม่ได้ลุกหลายรอบ
อร่อยมากค่ะแต่ละอย่าง แต่เราสั่งแค่นี้ครับ เพราะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เนาะ ค่ะ ก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เอามาให้ดูในชีวิต <laughs> ประจำชีวิตหนึ่งวันของแต๊กเนาะว่าทำอะไรบ้าง ก็การเรียนวันนี้ค่ะ สรุปคร่าวๆ analyze คร่าวๆเลยก็คือเป็นการเรียน First Aid เหมือนการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ว่าจะเป็นในส่วนของมันอาจจะ different จากที่เมืองไทยเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็คือจะเป็นแบบ แบบสากลนิดนึงเนาะ เพราะบางอย่างที่เราเรียนที่เมืองไทยอย่างเงี้ย เอามาใช้ที่นี่ไม่ได้ เพราะที่นี่เขาก็จะมี rule ของเขา หรือว่ามี มีกฎหมายที่มัน support บางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเรียนใหม่เนาะ เพราะว่าแต่ละ country อะค่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ที่นี่ก็จะแตก อย่างสมมุติว่าที่นี่ค่ะ มันก็จะแตกต่างจากอเมริกา อเมริกาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นในส่วนของการ อ่า การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ แล้วก็แคนาดามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขาจะบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกันแบบไหนอะไรแบบเนี้ย ก็คือถ้าเจาะลึกเข้าไปเนาะ ในส่วนของตัวนี้แต่เหนื่อย ซึ่งมันแบบปฏิบัติลงมือปฏิบัติแล้วแบบมันค่อนข้างยาวนานมากเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เอามาให้ดูชีวิตเนาะ ก็ยังไง ถ้าหลายๆคนชอบนะคะ แต๊กรบกวนฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แต๊กด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนไม่ไหวละ เพลียมาก เพราะว่าเมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้าเนาะ ทำธุระทำงานบ้านอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แต๊กด้วยเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อน ราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night Love you guys Bye บ๊ายบายค่ะ ปิดคลิปแล้ว เหนื่อย ไปแล้วนะ ดูดิตาแดงหมดแล้วอะ